ผ่อนเท่าไหร่
4,300 บาทมีทอนครับกรณีผ่อน6ปีเนาะถ้าผ่อน7ปีก็ถูกลงมาเนาะ
ไม่เคยอะไรไม่เคยอะไร
ไม่เคยแก๊ส 1,000,000%ถ้าพบว่าเคยแก๊สยินดีซื้อคืนเต็มจำนวนระบุลงในลายลักษณ์อักษรในสัญญาซื้อขายชัดเจนมากๆ
ภายในเลี่ยม
คือดูออกอะครับว่าเจ้าของเดิมเขาดูแลมาดีครับ ย้ำนะ ผ่อนแค่เดือนละ 4,000 ไม่เกิน 4,300 บาทนะครับจริงๆมันคือ 4,297 บาทเนาะ6ปีเนาะ
ค่ะ
นะครับเอารถ 8,800 เนาะหรือถ้าเงินสด 200,000 กับ 8,000 บาทครับ ส้มไม่เห็นติเหมือนที่เตรียมกันเลย
<laughs>
ส้มต้องถามพี่สิว่าถืออะไรถืออะไรอ่ะ
เล็กไหมก่อน
อ๋อ
พี่อ้นถืออะไร
ไม่เหมือนตามบทเลยอะส้ม
<laughs>
book service ครบ นะจ๊ะภาษีถึงปีหน้าเนาะ
ค่ะ
2568เนาะนะครับพรบด้วยเนาะ
ใช่แล้ว
ถึงปีหน้านะครับไม่ได้ถึงชาติหน้านะครับ
<laughs>
โอเคป่ะ
โอเค
ไม่160,000แท้ๆไม่มีปรับไม่มีกอไม่มีมั่วโอเคตามนี้ดูห้องเครื่องกันต่อครับ ใจเย็นๆครับวันวันหนึ่งเปิดหลายคันครับ โอเคครับเชิญครับ
รถทุกคันที่เต็นท์นะคะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วค่ะ
พร้อมส่งมอบ นะครับ ส่งถึงบ้านทุกจังหวัด ทั่วประเทศโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มเติมไม่ว่าจะสดหรือ จะผ่อน นี่ดูเลยดูสภาพนะดูนี่นะนี่ เห็นไหมสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบๆสติ๊กเกอร์น้ำยาแอร์อยู่ครบๆแผ่นกันความร้อนเลี่ยมๆครับ ย้ำอีกทีได้ไหมเรื่องแก๊ส ว่าไม่เคยแก๊ส 1,000,000% ถ้าพบว่าเคยแก๊สยินดีซื้อคืนเต็มจำนวนครับ
ล้อแม็กสเปคโรงงานค่ะ
อันนี้นะครับอันนี้แถมได้ป่ะแถมได้ป่ะ
แถมอะไรอ่ะ
แถมเด็กเอ็นครับ entertain ความโมโหครับ
ไม่ได้ <laughs> พี่อ้นโฉมเนี้ยข้อเด่นของเขาคืออะไร
คิดง่ายๆครับ อะไรถูก ประหยัดน้ำมัน คือถ้าไม่ใช่รถ EV มันก็ต้องกินน้ำมันเนาะ
ค่ะ
แต่อย่างเงี้ยอย่างเจ้า 1,500 ซีซีเนี่ย 1NZ เนี่ย พี่ว่าเขารู้ทั้งโลกอยู่แล้วแหละว่ามันคือมันประหยัดมากๆอ่ะโอเคป่ะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ ค่าดูแลการ maintenance อะไรต่างๆอ่ะเนาะเหมือนส้มต้องกินวิตามินอะไรเงี้ยเนาะถูกป่ะ
ค่ะ <laughs>
มัน คือมันถูกมากอะครับ ถ้าพูดกันอย่างตรงไปตรงมาคือถูกกว่านี้ก็ฟีโน่แล้วครับ
โผล่มาดูท้ายรถกัน
นี่ดูเลย นี่ง่ายๆเลยครับซีลต่างๆเดิมๆเห็นปะ เนี่ยเคาะเรียกอ่ะก๊อกก๊อกก๊อกเนี่ยโอเคปะ
เรียกอะไรอะ
ฮะเรียกเพื่อนเรียกเพื่อน ดูเลย เนี่ย นะเห็นชัดๆนะครับ โอเคไหม ไม่เคยตุ้มต้ามใดๆทั้งสิ้นโอเคเนื่องจากลูกค้าเราหลายๆท่านอยู่ต่างจังหวัดก็ซะเยอะเนาะ
ค่ะ
อยู่ไกลเนาะฉะนั้นในรีวิวเราต้องเอาให้ละเอียดที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ฉะนั้นเมื่อกี้เราดูด้านหน้าแล้วถูกไหม
ถูกต้องค่ะ
ด้านหลังแล้วเนาะดูขวาซ้ายตะขงตะเข็บต่างๆเดิมๆไม่มีตุ้มต้ามไม่มีผีในรถโอเคป่ะ
โอเค
นี่ ไม่เคยตุ้มต้าม นี่เห็นชัดๆเห็นใช่ปะ
เห็นค่ะ
ไอ้นะถ้าเห็นไม่ชัดนะ วิดีโอคอลเพิ่มเติมได้นะครับ
ภายในเลี่ยม
ซื้อสภาพครับแบบนี้เขาเรียกซื้อสภาพครับ นี่ดูเลยไม่เคยตุ้มตาม
พี่อ้นที่คนขับเนี่ยใครนั่ง
<laughs> คนจ่ายตังค์ครับ
<laughs> คลิปนี้เรารีวิวในวัดค่ะ
จะสุภาพนิดนึงเนาะ ไม่มูสาด้วยนะ ดูเลยครับเนี่ยดูเลยนะ
ส่งรถถึงบ้านทุกจังหวัดทั่วประเทศโดยไม่มีค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มเติมแม้แต่บาทเดียว
อันนี้เด็กเอ็นนะครับ
<laughs>
วิดีโอคอลเพิ่มเติมได้นะครับถ้าในคลิปรีวิวยังไม่ละเอียดพอเนาะเชิญครับ
แอดมินส้มค่ะ 094-335-7313
หรือเบอร์โทรพี่อ้น
081-485-0000